สวัสดีครับตอบคำถามเกี่ยวกับกฎหมายแรงงานและประกันสังคม EP 196 คำถามนี้จะบอกว่าเป็นคำถามก็ไม่เชิงนะครับเหมือนกับมาเล่าเรื่องให้ฟังแล้วก็มีถามอยู่นิดนึงนะครับเดี๋ยวผมอ่านให้ฟังกันแล้วกันนะครับเขาบอกว่าผมอายุ 42 ปีออกจากงานมาแล้วตั้งแต่สิงหาคม 2563 ได้สมัครมาตรา 39 แล้วส่งเงินมาตรา 39 มาแล้ว 6 เดือนโดยผมส่งมาตรา 33 มาแล้วเกิน 180 เดือนมองถึงเงินชราภาพที่จะได้มากกว่าหากคำนวณจากฐานเงินเดือน 15,000 บาทของมาตรา 33 แทนที่จะคำนวณจาก 4,500 จริงๆต้องเป็น 4,800 นะครับผมแก้ให้นะครับเป็น 4,800 ของมาตรา 39 ถ้าเราไม่ได้คำนึงถึงความคุ้มครองอย่างนี้เราไปลาออกจากมาตรา 39 ดีกว่าไหมครับเพราะเงินชราภาพที่เราจะได้ในระยะยาวได้มากกว่าหากเราจะส่งมาตรา 39 ต่อไปเรื่อยๆจนอายุ 55 ปีเราเลือกที่จะหยุดเลยแล้วรออายุครบ 55 ซึ่งถูกคำนวณจากมาตรา 33 ที่เราได้ส่งมาจนถึงอายุ 41 ปีซึ่งก็ครบ 180 เดือนมาแล้วคำนวณแล้วได้เบี้ยชราภาพมากกว่าขอบคุณครับถูกต้องครับถ้าคุณดันทุรังเป็นผู้ประกันตนตามมาตรา 39 ไปเรื่อยๆฐานค่าจ้างเฉลี่ย 60 เดือนสุดท้ายของคุณก็จะลดลงเรื่อยๆจนนู่นแหละครับถึง 60 เดือนมันจึงจะไม่ลดลงเพราะมันลดลงเต็มที่แล้วนะครับมันจะลดลงเหลือ 4,800 นี่คือฐานค่าจ้างเฉลี่ย 60 เดือนสุดท้ายนะครับถ้าคุณเลือกที่จะไม่มายุ่งกับมาตรา 39 เลยนะครับแต่คุณก็ยุ่งไปแล้วนะครับแต่ผมสมมุติก่อนถ้าคุณไม่มายุ่งเลยนะครับฐานค่าจ้างเฉลี่ย 60 เดือนสุดท้ายของคุณก็คือ 15,000 บาท คุณก็รอครับรออายุ 55 แล้วก็ไปรับชราภาพที่ฐานนี้ครับฐาน 15,000 บาทส่วนจะคำนวณออกมาเป็นเท่าไหร่อันนี้ผมไม่รู้เพราะคุณบอกแค่เกิน 180 เดือนแต่ที่แน่ๆก็ไม่น้อยกว่า 3,000 อย่างแน่นอนนะครับอาจจะ 3,500 4,000 5,000 หรืออย่างไรก็แล้วแต่ว่าคุณน่ะเกิน 180 เดือนไปเยอะแค่ไหนนะครับนี่คือการที่คุณตัดสินใจไม่ไปยุ่งกับมาตรา 39 ตั้งแต่แรกคุณจะมีฐาน 15,000 บาทนะครับแต่ถ้าคุณตัดสินใจไปยุ่งกับมาตรา 39 แล้วก็ดันทุรังเป็นผู้ประกันตนตามมาตรา 39 คั่นเวลาไปจนถึงอายุ 55 นะครับถ้าการเป็นผู้ประกันตนตามมาตรา 39 นั้นเป็นเกิน 60 เดือนฐานค่าจ้างเฉลี่ย 60 เดือนสุดท้ายของคุณจะเหลือนี่ครับ 4,800 บาท แต่ถ้าเอาตามที่คุณทำณตอนนี้คือคุณไปเป็นผู้ประกันตนตามมาตรา 39 มาแล้ว 6 เดือนฐานค่าจ้างเฉลี่ย 60 เดือนสุดท้ายของคุณไม่ใช่ 15,000 และก็ไม่ใช่ 4,800 แต่มันเป็นการเฉลี่ยกันโดยเอา 4,800 6 เดือนนะครับไปบวกกับ 5,054 เดือน แล้วก็ หาร 60 นะครับ ผมคำนวณออกมาให้เรียบร้อยนะครับตอนนี้ ก็จะเหลืออยู่ที่ 13,980 บาทครับนี่คือฐานค่าจ้างเฉลี่ย 60 เดือนสุดท้ายของคุณถ้าคุณหยุดณตอนนี้นะครับณตอนที่เป็นผู้ประกันตนตามมาตรา 39 มาแล้ว 6 เดือนนะครับถ้าคุณไปต่ออีกเดือนหนึ่งมันก็จะลดลงมานะครับลดลงมาแล้วก็ลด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 ลงเรื่อยๆจนนู่นแหละครับครบ 60 เดือนก็เหลือ 4,800 บาทมันจึงจะไม่ลดนะครับแต่สิ่งที่คุณได้เพิ่มมันก็มีเหมือนกันนะครับคือเกิน 180 เดือนทุกๆ 12 เดือนได้เปอร์เซ็นต์เพิ่ม 1.5 นะครับแต่เปอร์เซ็นต์ที่เพิ่มปีละ 1.5 ไปเจอกับฐานที่ลดลงลดลงอย่างรวดเร็วเนี่ย เปอร์เซ็นต์ไม่ได้ช่วยอะไรนะครับ คูณกันออกมาก็ได้น้อยกว่าการที่หยุดณตอนนี้ อยู่แล้วนะครับขอบคุณสำหรับเรื่องเล่าปนคำถามนี้ด้วยนะครับใครที่จะตั้งคำถามเข้ามาใหม่ก็ขอเชิญที่คลิปที่มีชื่อว่าพื้นที่ตั้งคำถามนะครับแล้วพบกันใน EP ถัดไปสวัสดีครับ